สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาลองนะครับ demo นะครับ ตัวระบบ ตัว source code นะฮะ ผม กำลังจะเปิดนะครับเป็นเปิดเป็นคอร์สนะครับว่า เกี่ยวกับการเขียน API การดึง API มานะครับ แล้วก็ ดึงมาแล้วนะครับจะเอามาดึงแสดงในรูปแบบของ Card นะครับ ตัวนี้ผมใช้ new นะครับ news dot org นะครับ รูปแบบของ API ที่ได้มานะครับก็จะเป็นในรูปแบบของ JSON แบบนี้นะครับ พอเราได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมก็นะครับนำมาเขียนนะครับ เขียน ให้เป็นรูปแบบของ webapp นะครับก็ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มีนะครับใน webapp ตัวนี้นะครับเราก็จะสามารถ มีปุ่มนะครับปุ่มแบ่งหน้านะครับนี่ ปุ่มแบ่งหน้านะครับ แยกหน้าได้นะครับ เป็นเหมือนเว็บบทความนะครับตัวหนึ่งนะครับที่ เราสามารถ ให้มันไปดึงข่าวนะครับของ API มาแล้ว นำมาแสดงในส่วนของ webapp ของเราให้มันดู เป็นเหมือนเว็บข่าวนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับหรือนะฮะ ถ้าสนใจ จะให้มันเด้งนะครับเด้ง เฟกตัวนี้นะครับเราตอนนี้ผมจะเขียนเป็นเฟกด้วยนะครับ แล้วก็ส่งนะครับ ส่งให้เป็น เฟกใน ไลน์ นะครับ พอเรากดเสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งไปที่ ไลน์ นะครับก็ในรูปแบบของเฟกนะ ตัวรูปแบบนะครับอันนี้นะครับอันนี้จะเป็นการดึงนะครับดึง API มานะครับรูปแบบ API เป็น JSON นะครับ ในคอร์สนี้ก็จะมีอยู่สองแบบนะครับอันนี้เป็นการดึงมานะครับแล้วนำมาแสดงในรูปแบบของ webapp นะครับมีปุ่มแชร์นะครับ แชร์ไปที่ ไลน์ หรือ Facebook ได้นะครับนำหน้านี้นะครับ ที่เราทำนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับอีกอันนี้เป็นการเขียน API เองนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือท่านสามารถ เขียน API นะครับจากชีตนะครับ จากชีตของเรานะครับ แล้วนะครับ แปลงข้อมูลนะครับ ในชีตของเราเนี่ยออกมาเป็น API นะครับ JSON นะครับ อ่าตัวนี้ พอมันเป็นรูปแบบของ JSON นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ผมจะเปลี่ยนคำว่าลองดูนะครับตัวนี้นะครับก็คือเอาไปประยุกต์ได้หลายอย่างนะครับเช่นเราจะทำเป็น เว็บบทความนะครับเว็บประกาศข่าวเว็บรับสมัครงานนะครับ หรือประกาศข่าวหรือประกาศ ข้อมูลในองค์กรในโรงเรียนเนี้ยครับเราก็ใช้วิธีนี้นะครับสามารถ แก้ไขนะครับข้อมูลนะครับ ผ่านชีตได้เลยนะครับ เราก็ไม่ต้องไป deploy อีกแล้วนะครับนี่ พอเราแก้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ API เราก่อนนะเดี๋ยว webapp นะครับ เดี๋ยวลองมา refresh ดูก่อนนะครับอ่าว่ามันจะดึงมาได้ไหมนะครับ อันนี้จะเป็น ตัว API ที่เราเขียนเองนะครับ อ่า ส่วนตัวข่าวเนี่ยผมผมไปดึงมานะครับ อันนี้ไปดึง Copy ตัวอย่างมาก่อนนะครับ ดึงมาก่อนแล้วก็มาใส่ในชีตของเรา แล้วเราลองเขียนเป็น API เองนะครับ นี่ก็จะได้แบบนี้นะครับ ข้อมูลที่ได้นะครับ อ่า ก็ในคอร์สนี้นะครับก็จะมีอยู่ สอง อย่างนะครับ ก็คือ การดึง API นะครับ ดึง API มา แล้วก็นำมาสร้างนะครับ เป็นรูปแบบของเว็บข่าวนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นการเขียน API นะครับ เขียน API แล้วก็ดึง API มาเขียน เป็นรูปแบบของเว็บเรานะครับ แล้วก็อัปเดตข้อมูลจากของเราเลยนะครับ แล้วก็ข้อมูลก็จะวิ่งมาแบบนี้นะครับ ก็จะในในคอร์สนี้ก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับ ก็วิธีนะครับวิธีทำ เอ่อ API นะครับ ตัวนี้ก็จะได้เครดิตจากในคลิปของอาจารย์อภิวัฒน์นะครับ ที่เคยสอนไว้นะครับ ผมก็ลอง ดูนะครับ แล้วก็ลอง เอ่อเอามาดัดแปลง แล้วก็ลองใช้ดูนะครับ ก็เออเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ หากท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถนะครับ กดสั่งซื้อ คอร์สนะครับของเราได้เลยนะครับ กับครบเครื่องเรื่อง ไอที พร้อม ที่จะ แบ่งปันนะครับความรู้ให้ท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปูพื้นฐานหรือ โค้ดคำสั่งต่างๆที่ท่านสนใจในคอร์สนะครับ ยังไงก็ลอง มาดูก่อนนะครับ ยังไงวันนี้ก็ ขอจบ การนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ